วันนี้ช่อง BiRdY ขอแนะนำช่องน้องใหม่ที่เราได้เตรียมเอาไว้ให้ทั้งสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน ช่วยกดติดตามช่องใหม่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สามารถติดตามลิงก์ช่องใหม่ได้ในคอมเมนต์หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ พลิกประวัติศาสตร์หลังเงาของเปาบุ้นจิ้น ปัจจุบันเปาบุ้นจิ้นได้รับการเคารพยกย่องเสมือนเทพเจ้าองค์หนึ่งทั้งจากชาวจีนแผ่นดินใหญ่ชาวจีนโพ้นทะเลและชนชาติอื่นๆรวมทั้งชาวไทยอีกหลายคนโดยผู้คนส่วนใหญ่นั้นมักจะรู้จักเปาบุ้นจิ้นในภาพลักษณ์ของขุนนางหน้าดำที่มีความเที่ยงธรรมและมีรูปจานเสี้ยวที่หน้าผาก เปาบุ้นจิ้นมีชื่อจริงว่าเปาเจิงหรือชาวจีนจะเรียกว่าเปากง เขาคือบุคคลที่เคยมีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ช่วงระหว่างปี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงปี หนึ่งพันหกสิบสอง โดยเป็นขุนนางสมัยราชวงศ์ซ่งซึ่งทำงานด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมจนมีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือ กิตติศัพท์ของเปาบุ้นจิ้นโด่งดังที่ประเทศจีนมายาวนานนับพันปี และได้ถูกนำเรื่องราวมาดัดแปลงเพื่อใช้สำหรับการแสดงงิ้วตั้งแต่ในยุคโบราณจนกระทั่งมีผู้นำมาประพันธ์เป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกในสมัยราชวงศ์หยวน โดยปรากฏเป็นบทงิ้วที่ประพันธ์โดยโครงชูซึ่งได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว แล้วตั้งแต่นั้นก็มีบทงิ้วอีกหลายเรื่องที่ใช้เปาบุ้นจิ้นเป็นตัวละครเอกสำหรับการแสดงอยู่เสมอ และส่วนใหญ่ก็จะสร้างบทบาทให้เปาบุ้นจิ้นได้กลายเป็นตุลาการผู้พิพากษาคดีต่างๆมากมายทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วเปาบุ้นจิ้นไม่ได้ดำรงตำแหน่งในฝ่ายตุลาการแต่อย่างใด โดยมีบันทึกประวัติระบุว่าท่านเปาเข้ารับราชการอยู่ฝ่ายบริหารเป็นเวลานานถึง สี่สิบห้า ปี เริ่มตั้งแต่เข้ารับราชการในตำแหน่งนายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ตรวจราชการแผ่นดินเจ้าเมืองไคฟงไปจนถึงเสนาบดีการคลัง แต่ในบทบาทการแสดงงิ้วส่วนใหญ่กลับเน้นให้เปาบุ้นจิ้นเป็นตุลาการผู้ตัดสินคดีความต่างๆมากกว่าเนื่องจากว่าท่านเปาเลื่องชื่อลือนามในด้านความยุติธรรมมีความเด็ดเดี่ยวและกล้าตัดสินใจทำให้พวกชาวบ้านต่างพากันยกย่องและนำเรื่องเดือดร้อนต่างๆมาร้องทุกข์อยู่เสมอจนเป็นที่มาของสมญานามว่าเปาชิงเทียนซึ่งหมายความว่าท่านเปาผู้เบิกฟ้าหรือท่านเปาผู้ให้แสงสว่างแก่คนตกทุกข์ได้ยากนั่นเอง ในการแสดงงิ้ว ผู้แสดงเป็นเปาบุ้นจิ้นมักทาหน้าด้วยสีดำและมีปานสัญลักษณ์รูปจันเสี้ยวอยู่บนหน้าผากซึ่งมีที่มาจากบุคลิกของท่านเปาที่มีความเคร่งขรึมจริงจังทำให้ผู้คนในยุคนั้นตั้งฉายาให้แก่ท่านว่าเปาหน้าเหล็ก แต่เมื่อนานวันเข้าก็ค่อยๆถูกเปลี่ยนมาเป็นเปาหน้าดำเสมือนการแทนความหมายว่าเปาบุ้นจิ้นคือผู้ที่ไม่มีรอยยิ้มให้แก่พวกชั่วช้าหรือพวกช่อฉน นอกจากนี้ในวรรณกรรมส่วนใหญ่เปาบุ้นจิ้นก็จะมีผู้ช่วยที่ถูกเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหกคนคือองครักษ์จันเจ้าเลขานุการกงซุนเช่อและเจ้าหน้าที่พนักงานใกล้ชิดอีกสี่นายคือหวังเฉาหมาฮั่นจางหลงเจ้าหูซึ่งทั้งเจ็ดคนนี้ก็ถูกสื่อออกมาให้เป็นสัญลักษณ์แทนความสุจริตเที่ยงธรรม บทประพันธ์สำหรับการแสดงงิ้วที่เกี่ยวกับการตัดสินคดีความต่างๆของเปาบุ้นจิ้นมีอยู่มากมายหลายตอนโดยตอนที่มักจะถูกนำมาแสดงบ่อยๆคือตอนแมวป่าสับเปลี่ยนพระโอรสและตอนประหารราชบุตรเขยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนประหารราชบุตรเขยถือได้ว่าเป็นหนึ่งในตอนที่โด่งดังที่สุดและยังคงถูกนำมาถ่ายทอดต่อจนถึงยุคปัจจุบันซึ่งเนื้อหาคร่าวๆมีอยู่ว่าเฉินซื่อเหมยบัณฑิตผู้ยากไร้ได้เดินทางไปสอบเข้ารับราชการในเมืองหลวงจนกระทั่งสอบเป็นจ้วงหยวนหรือจองหวนได้สำเร็จ และด้วยโง่เฮงที่ดีทำให้เป็นที่ถูกใจขององค์ฮ่องเต้และองค์หญิงดังนั้นเฉินซื่อเหมยจึงตกถังข้าวสารได้กลายเป็นถึงราชบุตรเขยแต่ปัญหาคือเฉินซื่อเหมยปิดบังเบื้องสูงเรื่องที่ตนเองนั้นมีลูกเมียอยู่แล้วที่บ้านนอก ในระหว่างที่เฉินซื่อเหมยเดินทางเข้าไปสอบที่เมืองหลวงภรรยาของเขานามว่าฉินเซียงเหลียนก็คอยดูแลปรนนิบัติแม่สามีและเลือกสวนไร่นาอย่างไม่ได้ขาดตกบกพร่อง อีกทั้งเงินทองที่มีอยู่ก็หมดไปเพื่อส่งเสริมให้สามีได้เข้าสอบเป็นจองหวน จนเมื่อผ่านพ้นช่วงสอบไปแล้วนางฉินเซียงเหลียนกลับไม่ได้รับข่าวคราวใดๆจากสามีอีกเลยทั้งๆที่หากเขาสอบได้ก็ควรจะส่งข่าวดีมาแจ้งให้รู้หรือหากสอบไม่ได้ก็น่าจะกลับมาที่บ้านเพื่อเตรียมตัวสอบในครั้งต่อไป นางฉินเซียงเหลียนเฝ้ารอคอยสามีวันแล้ววันเล่าโดยที่ไม่รู้ว่าบัดนี้สามีของนางสอบเป็นจองหวนได้สำเร็จและยังได้ขึ้นเป็นถึงราชบุตรเขยจนเขาลืมลูกลืมเมียลืมพ่อลืมแม่ลืมบุญคุณบ้านเกิดไปจนหมดสิ้น เฉินซื่อเหมยกำลังหลงอยู่กับอำนาจวาสนาในฐานะของราชบุตรเขยคนใหม่จึงละทิ้งอดีตรากเหง้าของตนเองไปเพื่อหวังจะตักตวงความสุขที่อยู่ตรงหน้า ด้วยความห่วงใยสามีวันหนึ่งนางฉินเซียงเหลียนก็จำต้องฝากแม่สามีให้เพื่อนบ้านช่วยดูแลและพาลูกน้อยออกเดินทางอย่างยากลำบากเพื่อมุ่งหน้าไปตามหาสามี เมื่อมาถึงเมืองหลวง นางจึงได้รู้ว่าเฉินซื่อเหมยสอบได้เป็นบัณฑิตอันดับหนึ่งของแผ่นดิน นางรู้สึกดีอกดีใจกับความสำเร็จของสามีอย่างมาก หากแต่ว่าเมื่อสามีภรรยาได้พบหน้ากัน ราชบุตรเขยคนใหม่กลับแสดงออกเหมือนว่าภรรยาของตนเป็นเพียงแค่หญิงชาวบ้านผู้ต่ำต้อยคนหนึ่งที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน นอกจากนี้ก็ยังหวั่นเกรงว่าภรรยาจะทำให้อดีตของตนต้องถูกเปิดเผย ราชบุตรเขยจึงออกคำสั่งให้มือสังหารไปลอบฆ่าภรรยาและลูกแท้ๆในสายเลือด แต่ปรากฏว่าเมื่อมือสังหารได้รับรู้ถึงความจริงที่เลวทรามต่ำช้าของราชบุตรเขย เขาก็บอกให้นางนำเรื่องนี้ไปแจ้งแก่เปาบุ้นจิ้นที่ศาลไคฟง จากนั้นมือสังหารก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายเพื่อชดใช้ความผิด เนื่องจากตนไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งฆ่าที่ได้รับมา หลังจากที่นางฉินเซียงเหลียนไปตีกลองร้องทุกข์ต่อท่านเปา ก็ได้มีการเรียกตัวราชบุตรเขยให้มาแสดงความรับผิดชอบ แต่ราชบุตรเขยกลับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา หนำซ้ำยังพยายามที่จะใช้อำนาจต่างๆ มาลบล้างความผิดของตนอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย เปาบุ้นจิ้นจึงตัดสินใจสั่งถอดยศและเตรียมการประหารราชบุตรเขยในความผิดที่เขาก่อ ซึ่งความเฉียบขาดนี้ถึงขนาดทำให้ไทเฮาและองค์หญิงต้องรีบออกมาห้ามปรามด้วยพระองค์เอง แต่สุดท้ายแล้ว ท่านเปาก็ยึดมั่นในหลักแห่งความเที่ยงธรรม จึงออกคำสั่งให้ประหารเฉินซื่อเหมยหรือราชบุตรเขยผู้ชั่วช้าทันที ถึงแม้ว่าการตัดสินใจนี้จะต้องใช้ชีวิตของตนเองเข้าแลกเพียงเพื่อรักษาความเป็นธรรมให้แก่หญิงชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก็ตาม ในคดีประหารราชบุตรเขยนั้น เป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัตย์ซื่อของเปาบุ้นจิ้นได้เป็นอย่างดี จนทุกครั้งที่ถูกนำมาถ่ายทอดต่อ ทั้งจากการแสดงงิ้วในยุคอดีต หรือทำเป็นละครโทรทัศน์ในยุคปัจจุบัน ทุกครั้งก็มักจะได้รับความนิยมจากผู้ชมอย่างสูง ทว่าจะมีสักกี่คนที่รู้ว่า เบื้องหลังคำสรรเสริญเปาบุ้นจิ้น และคำสาปแช่งด่าทอเฉินซื่อเหมยนั้น กลับมีเรื่องราวที่ถูกบิดเบือนซ่อนอยู่ นอกจากเปาบุ้นจิ้นจะได้รับการบันทึกว่าเคยมีตัวตนอยู่จริงแล้ว ตัวละครสำคัญอย่างเฉินซื่อเหมยก็เคยมีบันทึกถึงการมีตัวตนอยู่จริงเช่นกัน แต่การเชื่อมโยงเรื่องราวของเปาบุ้นจิ้นและเฉินซื่อเหมยกลับแตกต่างไปจากเหตุการณ์ในคดีประหารราชบุตรเขยอย่างสิ้นเชิง โดยเรื่องราวนี้มีอยู่ว่า ในรัชสมัยของฮ่องเต้ซุ่นจื้อแห่งราชวงศ์ชิง มีชายผู้หนึ่งนามว่าเฉินสูเหมย ขุนนางที่มีตัวตนอยู่หลังยุคสมัยของเปาบุ้นจิ้นนานกว่าหกร้อยปี เขามีภรรยาชื่อฉินซินเหลียน ซึ่งบุคคลทั้งสองก็คือต้นกำเนิดของเฉินซื่อเหมยและฉินเซียงเหลียน ตัวละครหลักจากเรื่องเปาบุ้นจิ้น ในตอนประหารราชบุตรเขยนั่นเอง เพียงแต่ว่าชื่อในบทละครกับชื่อของบุคคลจริง จะมีการออกเสียงที่ต่างกันไปแค่เล็กน้อยเท่านั้น ตามบันทึกในประวัติศาสตร์ เฉินสูเหมยเป็นขุนนางที่มีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาและไม่ไว้หน้าใคร ซึ่งนับได้ว่ามีบุคลิกที่ใกล้เคียงกับเปาบุ้นจิ้นมากกว่าบุคลิกของราชบุตรเขยผู้ชั่วช้าในบทงิ้วหรือบทละครมาก แต่ใครจะคาดคิดว่าความอัปยศของเฉินสูเหมยจะเกิดขึ้นจากความซื่อตรงของเขานั่นเอง เฉินสูเหมยเป็นขุนนางน้ำดีที่มีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งราชการ แต่แล้วก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเปาบุ้นจิ้น ที่ความตรงไปตรงมาของเขามักจะนำมาสู่เหตุแห่งการกระทบกระทั่ง หรือต้องผิดใจกับขุนนางรอบข้างอยู่เสมอ รวมไปถึงเพื่อนเก่าแก่สองคนที่มีชื่อว่าฉิวเมิ่งหลินและหูเมิ่งเตี๋ย เหตุการณ์บาดหมางของเฉินสูเหมยกับสองเพื่อนเก่าเริ่มต้นขึ้นเมื่อฉิวเมิ่งหลินและหูเมิ่งเตี๋ยมาขอร้องให้เฉินสูเหมยใช้อำนาจหน้าที่ช่วยบรรจุให้พวกเขาได้ขึ้นเป็นขุนนาง แต่ปรากฏว่าเฉินสูเหมยผู้ซื่อตรงกลับปฏิเสธคำขออันไม่ชอบเช่นนั้นไป นั่นจึงทำให้สองเพื่อนเก่ารู้สึกแค้นเคือง และได้ยกอบุญคุณเมื่อหนหลังครั้งเก่า ที่พวกเขาเคยช่วยเหลือเงินทองให้แก่เฉินสูเหมยในยามที่กำลังตกยากมาอ้าง แต่เฉินสูเหมยถือคติว่าบุญคุณส่วนตัวมิอาจจะชดใช้ให้ได้ด้วยผลประโยชน์ของชาติ ซึ่งต่างไปจากเพื่อนเก่าทั้งสองที่ถือคติว่าบุญคุณต้องทดแทน ความแค้นต้องชำระ คำปฏิเสธของขุนนางน้ำดีทำให้ฉิวเมิ่งหลินและหูเมิ่งเตี๋ยต้องหันหลังเดินจากไปอย่างเสียหน้า พร้อมกับความคับแค้นใจที่รอวันชำระสะสาง อดีตเพื่อนเก่าทั้งสองเป็นผู้ที่มีความรู้และมีฝีมือในการประพันธ์บทการแสดงงิ้ว จึงใช้วิธีการล้างแค้นผ่านทางการเขียนบทประพันธ์ โดยนำบทงิ้วยอดนิยมมาดัดแปลงให้กลายเป็นงิ้วเรื่องใหม่ที่มีเนื้อหาเข้มข้นขึ้น พวกเขาจงใจสร้างตัวละครชื่อเฉินซื่อเหมย ซึ่งแปลงมาจากชื่อของเฉินสูเหมยเพียงแค่เล็กน้อย แต่มีการออกเสียงที่ใกล้เคียงกัน ส่วนพื้นเพถิ่นกำเนิดและประวัติที่มาต่างๆนั้น พวกเขาอ้างอิงมาจากประวัติของเฉินสูเหมยอย่างไม่มีผิดเพี้ยน แต่บุคลิกนิสัยของตัวละครกลับกลายเป็นเรื่องของชายผู้ลืมบุญคุณคน และมีนิสัยต่ำช้า จนทำให้พวกชาวบ้านต่างพากันเกลียดชัง ซึ่งการจงใจตั้งชื่อให้ผิดเพี้ยนไปเล็กน้อย ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เฉินสูเหมยตัวจริงสามารถฟ้องร้องเอาผิดได้ และนอกจากนี้ในเนื้อหาของบทงิ้วก็ยังยกเอาผู้เที่ยงธรรมอย่างเปาบุ้นจิ้นมาอ้างอิงเพื่อช่วยเพิ่มความนิยมและความน่าเชื่อถืออีกด้วย นับได้ว่าการล้างแค้นของสองเพื่อนเก่าได้ผลเกินคาด เพราะบทงิ้วเรื่องนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และยังถูกเผยแพร่ต่อๆกันมาจนถึงในยุคปัจจุบัน โดยมีเพียงแค่คนในหมู่บ้านของเฉินสูเหมยเท่านั้นที่รู้ถึงความจริงและต่อต้านการแสดงงิ้วเรื่องนี้ จนกระทั่งในยุคหลัง ลูกหลานของเฉินสูเหมยรุ่นที่ สิบเอ็ด ก็ได้พยายามออกมาอธิบายต่อสังคมว่า บรรพบุรุษของพวกตนเป็นขุนนางที่มีคุณธรรม อีกทั้งยังเป็นสามีและพ่อที่ดี แต่กลับต้องถูกเอาประวัติมาใส่ร้ายป้ายสีลงในบทละคร แม้ว่าข้อมูลหลายอย่างจะทำให้เชื่อได้ว่าเฉินสูเหมยน่าจะถูกกลั่นแกล้งแต่เหตุการณ์ก็ผ่านมาเนิ่นนานกว่าสามร้อยปีจึงทำให้ในบางประเด็นก็ยากที่จะพิสูจน์ อย่างไรก็ตามในโลกแห่งความจริงเฉินสูเหมยกับภรรยาก็ได้ร่วมอยู่กินกันจนแก่เฒ่าและสิ้นลมหายใจไปแล้วทั้งคู่แต่ในโลกของตัวละครเฉินสูเหมยก็ยังคงต้องมีชีวิตอยู่ในฐานะของราชบุตรเขยผู้ทอดทิ้งภรรยาเพื่อหวังในลาภยศต่อไป